วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยการใช้สูตรนะคะทำไมเราต้องมีการใช้สูตร เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่แปดหน้าแปดสิบเอ็ดนะคะ จงแก้สมการ x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ทีนี้จากที่เราแก้มาโดยการแยกตัวประกอบเราจะแยกเป็นสองวงเล็บนะคะ โดยอะไรคูณกันได้ลบหนึ่งบวกกันแล้วได้สี่นะคะ ทีนี้มันไม่มี ไม่มีแล้ว ก็เลยสรุปว่าไม่สามารถแยกโดยง่ายได้นะคะ โดยง่ายก็คือการแยกสองวงเล็บนี่แหละ แยกไม่ได้แล้วต้องทำยังไงทีนี้ เขาเลยจัดรูปใหม่ให้มัน เขาจะทำให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ก็เลยเอา x กำลังสองบวก สี่ x เนี่ยไว้ในวงเล็บแล้วเอาลบหนึ่งไว้ข้างนอก ทำจากสมการนี้นะ ให้มาเป็นบรรทัดนี้ ทีนี้จากวงเล็บนี้เขาก็เลยบวกสองกำลังสองเข้า แล้วก็ลบสองกำลังสองออก เพราะว่าเขาจะจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ ก็เลยต้องบวกสองกำลังสองเข้า ที่ลบออกเพราะว่าจะทำให้มันกลับเป็นสมการเดิมได้นะคะ เราจะจัดยังไงก็ต้องให้เป็นสมการเดิม คงสมการเดิมไว้ ทีนี้ลบสองกำลังสองออก ลบหนึ่ง อยู่ข้างนอกก็ไว้ข้างนอกเหมือนเดิมเท่ากับศูนย์บรรทัดต่อมาเขานำลบสองกำลังสองออกมา เพราะว่าในวงเล็บนี้เขาจะทำให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ ก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แล้วลบสองกำลังสองก็เลยอยู่นอกวงเล็บกับลบหนึ่ง ก็ได้มาเป็นบรรทัดนี้ โดยสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองลบห้า เพราะว่าข้างนอกมันคือลบห้านะคะ ทีนี้ทำให้เป็นผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง หลังกำลังสองก็คือทำจากห้าให้เป็นรูทห้าทั้งหมดกำลังสองเพื่อที่จะกลับไปเป็นห้าได้นะคะ ทีนี้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองก็เลยแยกตัวประกอบตามสูตรก็คือหน้าบวกหลังคูณด้วยหน้าลบหลังเท่ากับศูนย์ก็คือสูตรผลต่างกำลังสองนะคะ ได้มาเป็น x บวกสองบวกรูทห้าคูณด้วย x บวกสองลบรูทห้าเท่ากับศูนย์เราจำได้ไหมมันอยู่ในรูป m คูณ n m คูณ n ตัวนี้เท่ากับศูนย์เราก็จะได้ m เท่ากับศูนย์และ n เท่ากับศูนย์ก็คือ m คือวงเล็บหน้าเท่ากับศูนย์หรือ n คือวงเล็บหลังเท่ากับศูนย์ก็มาแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวได้ x เท่ากับลบสองลบรูทห้าหรือ x เท่ากับลบสองบวกรูทห้านะคะ มีสองคำตอบ จะเป็นจริงไหมก็มาแทนลงแทน x เท่ากับลบสองลบรูทห้าในสมการเดิมที่เขาให้มาเลย สมการแรกเลย เราก็แทนมาแก้สมการเสร็จได้ศูนย์เท่ากับศูนย์พอแทน x เท่ากับลบสองบวกรูทห้าในสมการเดิม แก้สมการออกมาได้ศูนย์เท่ากับศูนย์แสดงว่าเป็นจริงทั้งสองคำตอบ เราก็เลยสรุปว่าดังนั้นคำตอบของสมการคือลบสองลบรูทห้าและลบสองบวกรูทห้า ทีนี้ทำไมเราจะใช้สูตรนะคะ เพราะว่าเห็นไหมมันทำหลายขั้นตอนมาก ก็คือหาตัวมาบวกเข้าเพื่อที่จะจัดรูปให้อยู่ในกำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็จัดให้มันอยู่ในรูปผลต่างกำลังสองอีก จัดสองรอบนะคะ กว่าจะได้ แล้วก็มาแทนค่าอะไรอีกนะคะ ทีนี้เราจะใช้สูตรเพื่อความสะดวก ก็โจทย์เดิมนั่นแหละ จงแก้สมการ x กำลังสองบวก เอ x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ สูตรในการแยกตัวประกอบก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน ส่วนทั้งหมดเลย ส่วน สอง เอ ทีนี้พอมันเป็นสมการมาให้เรา มันอยู่ในรูปทั่วไปแล้ว อยู่ในรูปทั่วไปเราก็ไปหาว่า a คืออะไร b คืออะไร c คืออะไรนะคะ นี้ a คือหนึ่ง b คือสี่ c คือลบหนึ่ง ได้ครบแล้วเราก็มาหาอันที่อยู่ใน square root ก่อน ก็คือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ก่อนนะคะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b กำลังสองก็คือสี่กำลังสองลบสี่ a คือหนึ่ง c คือลบหนึ่ง ได้เท่ากับยี่สิบ พอได้แล้วเราก็มาใช้สูตรเลย เอาสูตรลงมาให้ x เท่ากับลบ b ก็คือลบสี่บวกลบ square root เราหามาแล้วคือ square root ยี่สิบ ส่วนด้วย สอง เอ a ของเราคือหนึ่ง ทีนี้มันส่วน สอง เอ แล้วเราอยากตัด เอ่อ ตัดทอนให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ เอาสองมาตัดสี่เหลือสอง ทีนี้ root ยี่สิบเราจัดรูปให้มันอยู่ในสองคูณ root ห้าได้ จากสมบัติ square root m คูณ n เท่ากับ square root m คูณ square root n นะคะ จะได้ square root ยี่สิบนะคะ เราทำจาก square root ยี่สิบ เป็น square root สี่คูณห้า แยกออกมาได้เป็น square root สี่คูณ square ห้า แล้ว square root สี่มันก็คือสองคูณกับ root ห้านั่นเองนะคะ เราก็ตัดไปเลย การตัดเราต้องตัดมันบวกกันอยู่นะ เราต้องตัดสอง สองตัวเลย จะตัดตัวเดียวไม่ได้ มันไม่ใช่การคูณ พอตัดแล้วได้สองบวกลบ root ห้า ส่วนสอง มันไม่มีส่วนแล้วมันตัดไปแล้ว เอามาหลอกนักเรียนอีกแล้ว ก็ได้สองบวกลบ root ห้านะคะ ทีนี้เรามันจะมีสองคำตอบก็คือ x เท่ากับสองบวก root ห้า x เท่ากับสองลบ root ห้านะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นบวกลบ มันก็จะมีสองคำตอบแบบนี้ ดังนั้นคำตอบของสมการคือ สองบวกรูทห้าและสองลบรูทห้า ง่ายไหม เมื่อกี้เราทำมาตั้งสองหน้าใช่ไหมกว่าจะได้ คำตอบสองคำตอบนี้ แต่ทีนี้เราแทนสูตรได้เลยหน้าเดียวจบ ได้คำตอบเหมือนกัน ง่ายมากนะคะ ถ้ามีสูตร ต่อมาดูตัวอย่างที่ เก้า หน้า แปดสิบสอง นะคะ ใช้สูตรเหมือนเดิม ครูแปะสูตรไว้ให้นะ นักเรียนไปจำเองนะสูตร ตอนสอบไม่มีให้นะ จงแก้สมการ x กำลังสองบวก สอง x บวกสองเท่ากับศูนย์ มันอยู่ในรูปทั่วไปแล้ว หา a b c เลย แล้วก็มาแทน b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ได้ลบสอง ก็จากสูตร เอาสูตรลงมา แล้วก็แทนค่าลงไป ลบ b ก็คือลบสองนะ b ของเราคือสอง บวกลบ square root ลบสอง เพราะว่าตัวนี้เราได้ลบสอง ส่วน สอง a ทีนี้เรามาดู square root ลบสอง มันไม่ได้นะ เพราะว่าจากสมบัติ square root a a ต้องเป็นจำนวนจริงบวก และ a ต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนะคะ มันต้องเป็นสองตัวนี้ก็คือจริงบวกกับศูนย์ a จะไม่เป็นจำนวนจริงลบ ก็คือใน square root จะไม่ติดลบ เรามาดูตัวอย่าง square root สี่ มันสามารถทำให้เป็นจำนวนเต็มได้โดยการยกกำลังสอง เท่ากับศูนย์ square root ศูนย์ก็คือศูนย์กำลังสองเท่ากับศูนย์ ทีนี้ square root ลบสองมันไม่เท่ากับ square root ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะว่าตัวนี้มันจะเท่ากับ พอมันยกกำลังสองข้างในแล้วใช่ไหม มันจะเป็น root สี่ มันจะเท่ากับสองไง มันก็เลยไม่เท่ากัน ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า square root ในใน square root จะไม่ติดลบนะคะ ดังนั้นมันก็เลยไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของสมการ เพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะคะ ต่อมาดู ตัวอย่าง แก้สมการ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ เท่ากับศูนย์ แล้วก็มาอันนี้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ก็กระจายออกมาเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จัดให้อยู่ในรูปทั่วไปเพื่อหา a b c ได้ a b c แล้ว ก็มาแทน b กำลังสองลบสี่ a c ได้เท่าไหร่ ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ก็มาแทนในสูตร ลบ b ลบ b b ของเราคือลบสี่ บวกลบรูทศูนย์ส่วน สอง a ทีนี้ลบลบมันกลายเป็นบวกใช่ไหม ก็เป็น สี่ บวกลบศูนย์ส่วนสองก็ได้สี่ส่วนสองเท่ากับสอง ดังนั้นคำตอบของสมการคือสองมีคำตอบเดียวนะ ข้อนี้มีคำตอบเดียว หมดแล้วตัวอย่างครู ทีนี้เราสังเกตเห็นอะไรบ้าง จากที่เราแทนสูตรไป ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แสดงว่าจะมีจำนวนจริงเป็นคำตอบของสมการ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มันน้อยกว่าศูนย์ก็คือมันเป็นจำนวนจริงลบ มันจะไม่มีจำนวนจริงเป็นคำตอบ ก็เหมือนข้อนั้นใช่ไหมมันเป็นรูปเออเป็นรูทลบสองเราจะไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบ แต่ถ้า ในรูทนี้มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็คือเป็นจำนวนจริงบวกหรือเป็นศูนย์มันจะมีคำตอบของสมการนั่นเองนะคะ ง่ายมากเลยการแทนสูตร ครูให้นักเรียนไปคิดเล่นๆอีก คือใบงาน สามจุดเก้า แล้วก็ใบงาน สามจุดสิบ นะคะ มีสองใบงาน ให้เราไป หาคำตอบโดยใช้สูตรที่ครูสอนมา ก็คือขั้นตอนแรกก็คือจัดให้อยู่ในรูปทั่วไป สอง ก็ทำให้ จัดอยู่ในรูปทั่วไปแล้วก็หาค่า a b c พอได้ a b c เอามาแทนในสูตร พอแทนในสูตรก็แก้มาเรื่อยๆ มันจะได้คำตอบเองนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย